เอาละผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำ ทางด้านฮาคิสังเกต V2 map ใหม่ของ Roblox นะทุกคนหรือว่า Blox Fruits ของเราเองนะทุกคนก็ จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะทุกคนสำหรับการทำนะครับแต่ว่าภารกิจ quest ต่างๆ ก็ยังคล้ายกับอันเก่านะทุกคน โดยมันจะมี quest ให้เราทำอยู่ประมาณ5 quest หรือว่า 5 ภารกิจนั่นเองนะทุกคนก็ เมื่อเราได้ฮาคิสังเกต V2 แล้วเนี่ยก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็คือเราเนี่ยจะสามารถมองเห็นทั้งผลแล้วก็หมัดแล้วก็ปืนแล้วก็ดาบของศัตรูที่ใช้แล้วก็รวมถึงเลเวลด้วยนะฮะทุกคน โดยคลิปนี้เนี่ยผมก็จะสอนแบบละเอียดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ากลัวจะทำไม่ได้กันเนาะพร้อมแล้วไปดูกันโอเคครับผมก็ให้เราเริ่มที่โลกหนึ่งนะทุกคน โดยเราจะเริ่มที่เกาะต้นไม้หรือว่าเกาะลิงนี่นะทุกคนก็ให้เราเนี่ยมองไปทางเกาะลอยฟ้านะทุกคนมันจะเห็นแบบเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไปหาเกาะลอยฟ้าเลยนะครับ โอเคทุกคนก็เรามาถึงเกาะลอยฟ้าแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะทุกคนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องจำขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้ผลบินขึ้นได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ผล บินขึ้นแล้วกันเนาะจะได้เร็วหน่อย ตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ก็คือมันสามารถ เดินขึ้นไปได้นะทุกคนก็คือแบบขึ้นง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะทุกคนก็โอเคนี่นะมันก็เดินขึ้นอย่างนี้ได้นะทุกคนผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะบินขึ้นไปแล้วกันเนาะมันจะมี ตัววาร์ปเข้าไปบนสุดอยู่นะทุกคนขอบินไปก่อน ให้บินไปสุดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบนสุดๆเลยนะสามารถบินขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าเรามาตรงนี้จะเร็วกว่านะครับ โอเคเข้าไปข้างในก่อน อุ้ยบินช้ามากผล sprint โอเค ถึงสักที ก็เมื่อทุกคนมาถึงตรงนี้เนี่ย ให้เราใช้ skill อะไรก็ได้นะทุกคนให้เมฆมันหายนะ โอเค เมื่อเมฆมันหายแล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยกระโดดลงย่ำอีกครั้งนะ มันก็จะ warp ให้เราเนี่ยมายังเกาะบนสุดเมื่อกี้นะทุกคน เมื่อเรามาบนเกาะบนสุดเมื่อกี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราตรงตามรากต้นไม้นี่มาเรื่อยๆนะครับ เราต้องมายังเกาะบนสุดนะครับเพื่อที่จะมาเช็คว่า ฮาคิสังเกตของเรา V1 ของเราเนี่ยพร้อมที่จะทำ V2 หรือยังนะทุกคน เพราะว่าเราจะทำ V2 เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ 1 อยู่ก็คือเราเนี่ยต้องฟาร์มการหลบหลีกเนี่ยให้ครบ 5,000 นะทุกคนโดยการมาเช็คตรงนี้เนาะ ก็ไปคุยกับ NPC นะครับ NPC ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่บอกเราว่าฮาคิสังเกตเราเนี่ยหลบหลีกไปแล้วเท่าไหร่นะทุกคนโดยการกด buy นะทุกคนของผมเนี่ยครบ 5,000 แล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ครบก็มาเช็คตรงนี้แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ครบ 5,000 นะครับให้เราเนี่ย มาอยู่ใกล้ๆมอนนะแล้วก็เปิดฮาคิให้มันตีแบบนี้นะทุกคน จนกว่าจะครบ 5,000 นะทุกคนก็สมมุติว่าทุกคนเนี่ยฟาร์มครบ 5,000 แล้วเนาะก็ให้เราเนี่ยกลับไปยังโลก 3 นะครับเพื่อจะทำภารกิจที่ 2 ถึงที่ 4 ต่อเนาะ
2,000 years later.
โอเคครับผมก็เรามาอยู่ที่โลก3ไปเรียบร้อยนะทุกคนก็ให้เราเนี่ยไปที่คาเฟ่โลก3นะทุกคนหรือว่าเกาะเต่านั่นเองเนาะ โอเคครับทุกคนก็เมื่อเราเนี่ยมาถึงคาเฟ่แล้วเนาะก็เราให้เราเนี่ยออกมาหน้าคาเฟ่นะครับ ตรงหน้าตรงนี้เลยนะทุกคนอยู่ข้างหน้าคาเฟ่นะทุกคนแล้วก็ให้มองมาทางขวามือเนาะมันจะมี NPC อยู่นะครับก็ให้เราเนี่ยไปรับ quest แรกของโลกที่3เลยนะคนดู ก็เมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยไปฆ่า monster ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ50ตัวนะ มันจะเรียกว่า monster อะไรเราจนสลัดสักอย่างนี้แหละก็ให้ฆ่า monster เหล่านี้นะครับฆ่าทุกตัวเลยนะดูที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ50ตัวนะครับ โอเคนะคนดูก็สมมุติว่าผมเนี่ยฆ่าครบ50ตัวแล้วเนาะ ก็ให้เราเนี่ยไปรับ quest ที่2ตรงNPC ตัวเดิมเลยนะครับ ของโลกที่3นะ โอเค quest ที่2ของมันก็คือให้เราเนี่ย ไปฆ่าบอสช้างนะคนดูก็คือบอสที่อยู่ตรงเนี้ยเกิดตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ ก็คือ quest นี้เนี่ยให้เรามาฆ่า บอสตัวนี้นะ โอเคนะคนดูก็ถ้าผมฆ่าบอสตัวนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นที่หน้าจออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกดตกลงไปเลยนะคนดูหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกลับไปรับ quest อีกรอบนึงเนาะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น quest ที่3ของโลก3แล้วเนาะ quest ที่3ของโลก3เนี่ยก็คือการ หาสมบัติเนาะการหาสมบัติเนี่ยก็ให้เราเนี่ยตรงมาทางนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอเห็ดเนาะเห็ด3ต้นแบบนี้นะคนดู ก็ด้านหลังเห็ดตัวนี้เนี่ยมันจะมีประตูลับอยู่เนาะ ก็คือให้เราเนี่ยใช้ skill หมัดหรือว่า skill ปืนอะไรก็ได้ให้ประตูมันเปิดนะต้องทำลายประตูนะคนดู ก็เดินเข้าไปนะจริงๆตรงนี้จะมีสมบัติอยู่นะก็ให้เราเก็บไปนะคนดูแต่ว่าเนี่ยผมเก็บไปแล้วมันก็เลยไม่เห็นเนาะซึ่งสมบัติมันก็จะให้มาทางด้านไอ้หมวกตัวนี้นะ อ่านว่าอะไรผมไม่รู้นะคนดูก็จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกลับไปหา NPC ตัวเดิมเนาะเพื่อที่จะรับภารกิจที่4ก็คือภารกิจสุดท้ายนะภารกิจสุดท้ายก็คือให้เราเนี่ยตามหาผลไม้3อย่างนะทุกคนก็จะมี แอปเปิลมีกล้วยแล้วก็มีสับปะรดนะคนดูซึ่งเกาะเต่าเนี่ยก็จะมีแอปเปิลอยู่เนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยตรงมาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับ ขึ้นมาตรงมาเลยนี่นะคนดูก็คือมันจะมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวตัวนี้นะครับผมซึ่งต้นนี้เนี่ยมันก็จะ drop แอปทางด้านแอปเปิลนะ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคนดู นี่นะครับผมก็คือแอปเปิลตัวนี้เลยนะคนดูก็เมื่อเราเนี่ยได้แอปเปิลแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปหากล้วยที่เกาะต้นไม้เนาะ เมื่อเรามาถึงเกาะต้นไม้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้เนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยหันไปทางขวามือของเราหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมาทางขวามือเนาะ ทุกคนจะเห็นต้นไม้สูงๆที่มันมีลูกอะไรไม่รู้เนี่ยที่วงกลมตรงนั้นอยู่นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับผมขึ้นมาเลย โอเคนะทุกคนก็ตรงนี้เนี่ยมันจะ drop ทางด้านกล้วยเนาะ นี่นะครับผมคือกล้วยที่เราต้องการตามหานะทุกคนดู ก็ให้เราไปเก็บนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีทางด้านแอปเปิลแล้วก็กล้วยนะคนดู2อย่างแล้วนะครับ ต่อมานะครับอย่างสุดท้ายก็คือสับปะรดนะคนดู สับปะรดเนี่ยมันจะอยู่ตรงเกาะแรกโลก3นะ โอเคทุกคนก็เมื่อเรามาถึงเกาะแรกโลก3เนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาทางขวามือนะครับ ตรงมาเรื่อยๆตามทางนะครับ ตามทางเลี้ยวขวานะคนดู แล้วก็สับปะรดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือจุดใหม่เนาะ ก็เนี่ยให้เราเนี่ยไปเก็บเลยนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ผลไม้ครบ3อย่างนะทุกคนก็คือแอปเปิลสับปะรดแล้วก็กล้วยนะคนดู เมื่อเราได้ครบทั้ง3อย่างแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกลับไปยังคาเฟ่จุดเดิมของเราเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปหา NPC ตัวเดิมเนาะ คือรอบนี้เนี่ยเราต้องเอาผลไม้3อย่างนะทุกคนเพื่อที่จะมารวมให้เป็นฐานเดียวกันเนาะ นี่นะทุกคนก็คือต้องใช้ผลไม้3อย่างที่เราเก็บมาเนาะให้มาคุยกับมันนะครับ แล้วมันก็จะรวมผลไม้ให้เราเนาะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคนดูนี่ครับ ก็คืออันนี้คือเรารวมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็เมื่อเรารวมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราออกมานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เราก็จะมาถึงทางด้านป่าส้มเนาะ ผมขอเรียกป่าส้มแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ให้เราเนี่ยมองไปทางนี้นะครับ ต้นแรกของเรานะครับ ต้นแรกที่มันโผล่ตอนที่เราเจอนะคนดู ตรงชั้นบนอันแรกเลยนะครับผม ชั้นบนสุดตรงนี้นะ ก็ให้เราเนี่ยบินขึ้นไปเลยนะครับผม ปีนขึ้นมาก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้เรามาถึงบนสุดตรงนี้นะครับ โอเค เข้าไปข้างในนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเอาผลไม้ที่เรารวมเมื่อกี้นะคนดูให้มาให้ NPC ตัวนี้นะคนดู และเราเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินเขียวไว้ประมาณ 5 ล้านเบลีเพื่อที่จะซื้อฮาคิสังเกต V2 นะคนดู เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ฮาคิสังเกต V2 แล้วนะครับผมก็สำหรับฮาคิสังเกต V2 เนี่ยมันก็จะทำง่ายและก็ยากปนกันไปนะคนดู โอเคครับคนดูก็สำหรับฮาคิสังเกต V2 นะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะ มันก็จะเห็นทั้งทางด้านหมัด แล้วก็ทางด้านผลทางด้านปืนทางด้านดาบที่ศัตรูใช้ แล้วก็เห็นทั้งเลเวลนะคนดู คือมันค่อนข้างจะโกงมากๆในการรับมือของมันนะ เวลาเราจะโดน PVP อะไรอย่างงี้นะคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากๆนะครับผมก็อยากให้คนดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ